นิยามคำว่าการเงินดีชีวิตดีเป็นยังไงคะ
การเงินดีชีวิตดีก็เพราะว่าพอมีเงินดีชีวิตมันก็มีความสุข ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็คือว่าถึงแม้จะมีเงินดีเราก็ต้องระมัดระวัง ทุกอย่างไม่มีความแน่นอน ไม่ใช่พอมีก็ใช้โดยไม่คิดอะไรเลย
คำว่าการเงินดีชีวิตดีเนี่ยต้องมีเป้าหมายอีกอันหนึ่งก็คือเราต้องมองไปที่เรื่องของความสุขในชีวิตด้วยนะฮะการเงินดีอาจจะไม่มีความสุขนะครับหากการเงินนั้นเราไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราทำเพื่อใครสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการเป็นผู้ให้นะครับดูแลตัวเองดูแลคนที่ที่รักนะครับผมแล้วก็ถ้าสามารถที่จะเผื่อแผ่ความรู้ว่าเราทำยังไงเราถึงจะมีตรงนี้นะครับผมว่าก็คิดว่าเป็นเป็น solution ที่ดีในปีใหม่
นิยามการเงินในชีวิตดีจริงๆกลับไปที่หลักพอเพียงครับไม่สุดโต่งนะครับทุกอย่างสมเหตุสมผลแล้วก็เราสามารถรองรับความเสี่ยงได้
จริงๆการเงินดีชีวิตดีมันต้องมาจากการแสวงหาความสุขของพี่น้องประชาชนวัดจากจำนวนเงินความร่ำรวยอย่างเดียวไม่ได้ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนหมดความหวังนะครับเราหาได้มาเท่าไหร่แล้วเรามีความสุขมีความพึงพอใจนั่นก็คือการเงินดีชีวิตดีไปถามพวกสแกมเมอร์หาได้มาเป็นหมื่นเป็นแสนล้านถามว่าชีวิตเขาดีไหมต้องหลบหลบซ่อนๆผมเชื่อว่าถ้าเรามีความพึงพอใจในตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้าเราสามารถหาความสุขแล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับตนเองได้ส่วนรัฐบาลก็มีหน้าที่ที่จะต่อยอดคุณภาพชีวิตแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องของการดูแลสวัสดิการต่างๆ
มีวินัยในการใช้เงินมีสติในการใช้เงินจัดสรรให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยของเราขณะเดียวกันเนี่ยก็ยอมรับว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจก็ชะลอตัวเราก็ต้องมีสติในการใช้เงินบางครั้งวิกฤตมันก็เป็นโอกาสจำได้ไหมช่วงโควิดธุรกิจหลายๆอย่างก็เกิดในช่วงโควิดนะคะที่เป็นธุรกิจใหม่ๆก็ขอให้เรามองวิกฤตต่างๆก็อย่ามองเลวร้ายไปทั้งหมดก็ขอให้มันเป็นโอกาสให้กับเราได้
การเงินดีชีวิตดีในมุมมองของผมนะครับจริงๆต้องบอกว่าทำอย่างไรเพื่อที่เราจะสามารถรักษาวินัยทางการเงินวางแผนทางการเงินที่ทำให้ชีวิตของพวกเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนไปตลอดทั้งชีวิตทุกคนเนี่ยทำงานเพื่ออยากมีอนาคตที่ดีนะครับอยากดูแลครอบครัวทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถมีชีวิตที่ดีในอนาคตได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นความหมายโดยหลักการโดยกว้างๆสำหรับการเมืองดีชีวิตที่ดีสำหรับผมครับ
การเงินดีชีวิตดีก็คือการให้โอกาสประชาชนในการที่จะเข้าถึงแหล่งทุนในการสร้างอาชีพของเขา ดังนั้นไทยสร้างไทยจึงมีนโยบายกองทุนเครดิตประชาชนและกองทุน เอส เอ็ม อี เศรษฐกิจดีปากท้องดีแน่นอนค่ะ
แน่นอนที่สุดครับการเงินดีก็คือว่าเราต้องอยู่อย่างปลอดภัยอ่ะบางคนหาได้เยอะใช้จ่ายเยอะเป็นหนี้เยอะมันก็ไม่ปลอดภัยบางคนหาได้น้อยกว่ามีความพอเพียงนะครับสามารถดูแลครอบครัวได้มีเงินออมสามารถรักษาตัวเองคุณพ่อคุณแม่ได้การเงินดีก็คือการเงินที่ทำให้ตัวท่านและครอบครัวอยู่อย่างปลอดภัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ